รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้ามีเพื่อนเจ้าสาวมาช่วย compliment เจ้าสาวให้ดูดีขึ้นมา เราแนะนำให้ทุกคนได้นะ ทุกคนสวยหมด คือก็ happy อะค่ะ
ความฝันก็คืออยากมีบ้านอยากมีรถเพราะเราคิดว่าเราจะต้องทำได้ในวันหนึ่งถามว่ายากไหมยากนะคะแต่ว่าถ้าเราจะทำยังไงเราต้องทำได้
สนับสนุนโดย แปรงสีฟันซิสเทมมา มิตซูบิชิมิราจใหม่ Miracle Seaweed by กลีบบัว KPN Motor Car สถาบันความงามเมโกคลินิก สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ ให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับอายุน้อยร้อยล้านตอนพิเศษไอเดียเงินล้าน เราขอเป็นสื่อกลางให้คนรุ่นใหม่ที่มีความฝัน และนำไอเดียมาต่อยอดธุรกิจจนได้จับเงินล้าน มาร่วมแชร์ประสบการณ์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมที่มีความฝันในการทำธุรกิจ และ2นักธุรกิจเจ้าของไอเดียเงินล้านในวันนี้ก็คือสิรินาถสัตยพงศ์กับ Adora บริการให้เช่าชุดเพื่อนเจ้าสาว เทรนด์แต่งงานยุคใหม่ที่สร้างสีสันด้วยเพื่อนเจ้าสาวที่มาในคอนเซปต์ชุดสวยๆยกแก๊งในราคาสบายกระเป๋า และอีกหนึ่งไอเดียเงินล้านในวันนี้ ภาวิดาอาจยุทธกับ Wow Underwear ร้านขายส่งชุดชั้นในแฟชั่นราคาประหยัดนำเข้าจากประเทศจีน ที่ใครๆสามารถนำไปสร้างธุรกิจได้ง่ายๆ ด้วยเงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 2,600 บาท ไอเดียดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปหาคำตอบกันเลยครับ
น้องยิปสวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
สวัสดีพี่ก้อง พี่ก้องเออดีเลยพี่ช่วยยิบเรื่องหน่อยดิยิบเตรียมดูชุดไปเพราะว่าช่วงเนี้ยเป็นเหมือนกับเรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลแห่งแบบว่างานวิวาห์มีคนจะแต่งงานเยอะมากแล้วยิบก็ต้องไปร่วมงานใช่ไหมคะแต่ว่ายิบยังหาชุดแบบว่าเป็นเพื่อนเจ้าสาวไปไม่ได้เลยพี่ก้อง
อ๋อ ครับ โอ้โหเหมาะสำหรับอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าไอเดียเงินล้านของพี่ก้องเนี่ยนะครับเป็นหญิงสาวอายุ
ยังไง อืม
22
เออ
เธอทราบว่าเทรนด์ของเพื่อนเจ้าสาวกำลังมาแรงเธอเลยทำให้เช่าชุดเพื่อนเจ้าสาวไอเดียที่ว่าสามารถจับเงินล้านได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนเท่านั้นครับ
ทำไมอะ สุดยอดมากๆแต่พี่ก้องคะของยิปก็ไม่แพ้กันนะคะเป็นแบบว่านักธุรกิจสาวอายุห่างกับพี่ก้องนิดเดียวเอง
ฮะ
อายุแค่23 ปีค่ะพี่ก้อง
โอ้นิดเดียวเองครับ
<laughs> แต่ว่าทำธุรกิจนะคะขายส่งชุดชั้นในราคาประหยัดแค่8.50 บาทต่อตัว
อ๋อ
และจับเงินล้านได้ภายในเวลา 6 เดือนเท่านั้นพี่ก้อง
6 เดือนอายุ23จับเงินล้าน
อยากเจอกับพวกเขาแล้วปะ
อยากเจอครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปเจอกับพวกเขากันเลยไหมคะ
ครับไป
ตัวนี้เลยไหมคะพี่ยิปพี่ก้อง
อืม อ๋อสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ
และนี่ครับน้องแพรวเจ้าของไอเดียเงินล้านของเราในวันนี้ครับ
นี่คือเจ้าของไอเดียเงินล้านของเราในวันนี้ซึ่งหน้าเด็กมากๆถามเรื่องอายุก่อนได้ไหมพี่ก้อง
เนี่ยรุ่นเดียวคราวเดียวกับผมเลยนะครับอายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เหรอพี่
22 ปีค่ะ
โอ้โห
ยิบว่าพี่เลยรุ่นนั้นมาหลายทบแล้วเหมือนกันนะ
<laughs> ทำธุรกิจมาแล้วทั้งหมดกี่ปีนะครับ
ทำธุรกิจมาทั้งหมด 4 ปีค่ะ
ธุรกิจให้เพื่อนเจ้าสาวเช่าชุด
อ๋อ
หรือธุรกิจให้เช่าชุดเพื่อนเจ้าสาว
เหมือนกันทั้งคู่เลยพี่
เหรอครับ
เหมือนกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะถูกทั้งสองข้อ
ทำแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ทำมาปีหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ไม่ทราบว่ามีรายได้ประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ
ประมาณ 400,000 บาทค่ะ
400,000 บาท
มันเยอะมากเลยต่อเดือนนะจับเงินล้านตอนที่แบบทำงานมานานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณ 5 เดือนหลังจากนั้นค่ะ
5 เดือนได้
หุย
ใช่
จับเงินล้าน
ทำไมต้องเป็นเช่าชุดเพื่อนเจ้าสาวคะ
เพราะว่าในงานแต่งแต่ละงานเนี่ยนะคะ คนที่สำคัญที่สุดคือเจ้าสาว แต่ว่าคนที่สำคัญรองลงมาหรือว่าไม่แพ้กันเลยเนี่ยก็คือเพื่อนเจ้าสาว
อืม
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้ามีเพื่อนเจ้าสาวล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ในสไตล์ที่เป็นของตัวเอง เป็นสีเดียวกัน มาช่วย compliment เจ้าสาวให้ดูดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีมากสุดกี่ชุดนะครับ
มากไปถึง 500 ชุดเลยค่ะ
มี500ชุด
มีมากกว่า 25 เฉดสีค่ะ
ในเฉดนึงเนี่ยเรามีชุดให้เขาบอกว่าให้เขาเลือกแบบเป็นสไตล์อะมากที่สุดกี่สไตล์คะ
มากกว่า 30 สไตล์ค่ะ
โอ
โอ้ย้กับเดือนเดือนนึงอะเอาก็จริงมีเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาใช้บริการบอกว่ากี่คนนะคะ
มากถึง 300 เลยนะคะ ในเดือนเดือนหนึ่ง
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในปี 2556 ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานวิวาห์ในประเทศไทย มีมูลค่าสูงถึง 50,000 ล้านบาท ซึ่งมีคนไทยจดทะเบียนสมรสปีละประมาณ 300,000 คู่ และเรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายของคู่บ่าวสาวแต่ละคู่มีอะไรบ้าง ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว 5,000 ถึง 30,000 บาท แต่งหน้าทำผม 2,000 ถึง 20,000 บาท ถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ 20,000 ถึง 70,000 บาท และยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานอีกมากมายเลยล่ะค่ะ รู้แบบนี้แล้วหากเราศึกษาช่องทางในการทำธุรกิจงานแต่งงาน ก็มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้ไม่ยากค่ะ โอ้ว้าว
และช่วงนี้ช่วงฤดูกาลแต่งงานด้วย
อืม ใช่
สีเพื่อนเจ้าสาวที่ตอนนี้มีสีอะไรบ้างครับ
มีสีตามนี้เลยค่ะ
อ๋อ
นี่อ๋ออันนี้คือ top hit เลยใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ค่ะ สีฟ้านี่เรียกได้ว่าตัดไปไม่รู้กี่ม้วนแล้วนะคะตั้งแต่
ครับ
โอ้แต่สีนี้สวยจริงๆนะ
เปิดมา
เจ้าสาวสีขาวและลายล้อมไปด้วยเพื่อนสีฟ้า
ใช่ ใช่ ใช่
อ๋อ
มันจะให้อารมณ์
อ๋อ
baby blue แบบว่าน่ารักน่ารัก
กี่บาทเนี่ยสมมติเช่าชุดแบบนี้ครับ
เดินเข้ามา
แต่อย่างตัวนี้ 1,200 บาทเลยค่ะ นี้รวมเครื่องประดับด้วยนะคะ
ราคาดีมาก
มีต่างหูสร้อยกระเป๋า
โอ้ไม่ต้องไปที่ไหนเลย
โอ้โห
ใช่
อะ
แล้ว
เรียกว่าเป็น one stop service เลย
มา
ยิบว่าเออมันสวยแล้วนะแต่ว่ายิบอยากจะให้ตรงนี้แบบไม่มีแหวกได้ไหมอะไรเงี้ยสมมุติว่าตอนนี้ที่ร้านนะไม่มีแบบนั้นเลยเนี่ย
มีบริการตัดให้ใหม่เลยค่ะ เป็นคนเช่าก็คือเพิ่มจากเดิมแค่
อ๋อ
300 บาท เราก็จะได้เป็นตัวใหม่ เป็นไซส์ของพี่ยิปเลย เป็นทรงที่อยากจะได้เลย
อ๋อ
สไตล์ในแบบของร้านเรานี่เป็นยังไงครับ
อืม
เราจะใช้ผ้าไหมอิตาลีเป็นหลักค่ะซึ่งจะไม่ค่อยมีใครนำมาใช้กัน
อ๋อ
ค่ะผ้าไหมอิตาลีนี่ปกติแล้วคือเขาเอาไปใช้ทำอะไร
อ๋อ
เขาเอาไปทำชุดเจ้าสาวอะค่ะ
อ๋อ
ใช่ถ้าใช้ผ้านี้นะรัดรูปแล้วก็ทุกคนจะดูสง่าสวยมาก
อ๋อ เก็บทรงได้
ใช
คือถ้าเพื่อนเจ้าสาวส่ง่าสวยงานแต่งงานของเราก็จะสวยขึ้น
ก็จะสวยไปด้วยค่ะ
รู้จักตัวเอง คือรู้ว่าสไตล์ที่ถนัดและชอบคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเอง หรือการทำงานใดก็ตาม ภานุ อิงควัฒน์
คือถ้าเป็นเราอะค่ะ เราก็ไม่อยากไปเสียตั้ง 3,000 บาท โอเค งั้นเราให้เช่าแล้วกัน ทุกคนก็ happy
สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage ใหม่ Miracle Seaweed by กลีบบัว ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน
เอ๊ะ แบบเด็กอย่างเราจะไปรู้เรื่องอะไรล่ะ ให้คำปรึกษาเขาได้ไหม เราก็บอกว่าเราแนะนำให้ทุกคนได้นะ เราเห็นคนเยอะ เราก็ศึกษาไปเรื่อยๆ ทุกคนสวยหมด คือก็ happy อะค่ะ
เมื่องานแต่งงานคือวันสำคัญ และเพื่อนเจ้าสาวก็กลายเป็นเทรนด์ที่ช่วยสร้างสีสัน และเติมเต็มให้เจ้าสาวโดดเด่นมากขึ้น เธอจึงมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจจนสามารถจับเงินล้านได้ภายใน 5 เดือน เธอทำได้อย่างไร เราไปติดตามพร้อมๆกันครับ
น้องมิก
อุ๊ย
ดูอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ้าวพี่ก้องนี่ครับผมกำลังดูชาลีแองเจิลอยู่นะครับ
อ๋อ
ดูไอ้พี่ก้องสวยๆน่ารักทุกคนเลยดูคนนี้ว่าแต่ครับพี่ก้องถ้าผมจะจีบเนี่ยพี่ก้องมีเคล็ดลับอะไรไหมครับ
อ่าฮะ ฮะ <laughs> น้องมิกครับ
ครับ
พี่ก้องว่าน้องมิกต้องเพิ่มความมั่นใจหลังทานอาหารก่อนนะครับน้องมิกนี่ครับจะได้ไม่ต้องกังวลใจนะครับเรื่องเศษอาหารและคราบแบคทีเรียในร่องเหงือกและซอกฟันนะครับ
ครับ
รับรองว่าลมหายใจหอมสะอาดสดชื่นแน่นอนครับน้องมิกเอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ก้อง
ครับผม
ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจไปแล้วคร่าวๆนะคะเมื่อเบรกที่แล้วแต่ว่าตอนนี้อยากจะมาถามถึงจุดเริ่มต้นแล้วกันเนาะอยากรู้ว่าแบบว่าเด็กคนนึงอะอายุแค่เนี้ยมันไปเอาไอเดียมาจากไหนเริ่มต้นยังไงคะกับธุรกิจนี้คะ
เริ่มต้นจากการเอาชุดผ้าชีฟองมาขายนะคะ
เออ
แล้วก็มีคน walk in เข้ามาตลอดถามว่าแบบว่าไม่มีให้เขาเช่าบ้างเหรอ เพราะว่าเขาไปแค่งานเดียว เขาต้องเสียถึง 3,000 ซึ่งเขาเป็นแค่ผู้ร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้ตอนนั้นน่ะเราเกิดไอเดียอะไรขึ้นมาครับ
คือถ้าเป็นเราอะค่ะ เราก็ไม่อยากไปเสียตั้ง 3,000 บาท โอเค งั้นเราให้เช่าแล้วกัน เริ่มต้นที่ 500 ทุกคนก็ happy เราก็เลยศึกษาว่า เอ๊ะ เขามีผ้าอย่างอื่นที่มาทำชุดราตรีได้อีกไหม
อืม
เราก็เลยไปดูเป็นไหมอิตาลีอะค่ะ ศึกษาว่า เออ ชุดนี้นะเขาใช้ทำชุดเจ้าสาว
อืม
เราก็เลยหาแบบที่ว่าเหมาะกับผ้านี้ แล้วก็ทำออกมาได้สวย
อืม
ครับนั่นหมายความว่าน้องแพรวเป็นคนออกแบบชุดเองทั้งหมดของร้านเหรอครับ
ค่ะ
เป็นคนออกแบบเองทั้งหมดค่ะ คือไปเรียนเหมือนกับว่าเป็น college เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ สอนทั้งการ drafting คือขึ้นบนหุ่น หรือว่าการเขียน
อืม
pattern อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นคนที่ไหล่กว้าง
อืม
เราอาจจะต้องทำเหมือนกับว่าหาวิธีทำให้ไหล่เขากับสะโพกเขาเนี่ยเหมือนกับว่า balance กันจะได้ทำให้ไหล่ไม่ดูกว้างมาก ซึ่งเราก็ปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่าง
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้าสาวเวลามาคุยกับเรา
เจ้าสาว happy มาก เอารูปมารีวิวว่า เออ คนนู้นชม คนนี้ชมนะ ชุดนี้สวยมากเลย นู่นนี่นั่น
ไม่ทราบว่าเป้าหมายต่อไปของ Adora คืออะไรครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่แค่กรุงเทพนะคะที่อยากสวย คือคนต่างจังหวัดก็อยากสวยเหมือนกัน
อืม
ก็เลยอยากจะมีเพื่อนร่วมธุรกิจที่เขาสามารถรับชุดจากเรา แล้วก็ไปส่งต่อที่ต่างจังหวัดได้ สามารถแก้ไขให้ทุกคนสวยได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
และตอนนี้คงมีนักธุรกิจอยากจะเป็นไอเดียเงินล้านเหมือนน้องแพรวที่อายุ22บ้างถ้าต้องบอกกับเพื่อนๆที่อยากจะทำธุรกิจ
อืม
จะบอกเขาว่าไงบ้างครับ
เชื่อว่าทุกคนนะคะมีความกลัวกันหมด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาชนะความกลัวนั้นได้แล้วตั้งใจที่จะลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
อืม
ทำได้หมด ไม่ว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหน ถ้าเราไม่มีความกลัวสักอย่างทำอะไรได้หมดค่ะ
ได้พบกับนักธุรกิจไอเดียเงินล้านของพี่ก้องกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งไอเดียเงินล้านของน้องยิปโซ กับธุรกิจขายส่งชุดชั้นในแฟชั่นราคาประหยัด Wow Underwear ที่นำเข้าจากประเทศจีน และส่งต่อให้แก่แม่ค้าทั่วประเทศ ไอเดียดีๆ แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ไปชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาแล้วพี่ก้องตอนนี้ถึงตายิ้มแล้วขออนุญาตแนะนำนะคะเจ้าของไอเดียเงินล้านนะคะอีกคนนึงนะคะของเราค่ะคุณใหม่เจ้าของธุรกิจขายส่งชุดชั้นในราคาประหยัด
ครับ
ค่ะ
แค่8.50 บาทต่อตัวงี้
ฮะอย่าพึ่งนะ8.50 บาทต่อตัว
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วขายไงให้เป็นล้านนะครับ
ก็ขายเยอะๆเน้นจำนวนค่ะเพราะว่าเราขายส่งเนี่ยเราจะต้องเน้นจำนวนอยู่แล้วค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้คือเป็นธุรกิจ Wow Underwear ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
รายได้ต่อเดือน
3 ล้านค่ะ
โอ้ย
โอ้โห
3 ล้าน
3 ล้านนี่เขาขายกันกี่ตัวครับ
ก็ของเรานะคะเสื้อชั้นในจะขายอยู่ที่ประมาณ20,000ตัวขายออกต่อเดือนค่ะ
20,000 ตัวและกางเกงในล่ะครับ
ประมาณ3-50,000ตัวค่ะ
3-50,000 ตัว
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
23 ปีค่ะ
อายุ23ปี
เด็กกว่ายิปประมาณก็2
โอ้ ย
ปีเนาะ
ทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีครับ
1 ปีกับประมาณ4 เดือนค่ะ
1 ปี 4 เดือน
หูย
ใช่ค่ะ
จับเงินล้านตอนกี่เดือนนะคะของการทำงาน
ทำได้6 เดือนค่ะก็ได้เงินล้านค่ะ
6 เดือนได้เงินล้านโหทำไมเก่งอย่างเงี้ย
บางทีก็เศร้า อีกทีต้องถามก่อนเลยว่าคือแบบว่าน้องใหม่เนี่ยไปได้ไอเดียนี้มาจากไหนกับการที่อยู่ดีๆจะลุกขึ้นมาขายชุดชั้นในแบบว่าขายส่งอะค่ะ
ก็เริ่มต้นเราขายปลีกก่อนนะคะยอดขายก็ประมาณ4,000ถึง9,000 บาทต่อวันดีถึงขนาดเดือนหนึ่ง100,000 บาทขึ้นไปยอดขายอะค่ะ
เหตุใดถึงคิดเปลี่ยนจากที่เราขายเองจากขายปลีกเนี่ยมาเป็นขายส่งให้คนรวยกันทั่วประเทศแบบเนี้ยครับ
อืม
ถ้าคนรวยกันทั่วประเทศแน่นอนเราก็จะรวยตามเขาไปด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขายปลีกแค่คนเดียวเราก็จะมีแค่2มือ
อืม
ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแม่ค้าขายส่ง เราจะสามารถขยายเครือข่ายให้กับลูกค้าคนอื่นๆได้ เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยตลาดจะมีเยอะตลาดสดตลาดนัดตลาดถนนคนเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ้อ
ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อืม
คือวิธีการขายของเรามีเทคนิคการขายยังไงบ้างอะคะ
เทคนิคการขายของเรานะคะ ก็จะเริ่มเป็นจัดเซตอุปกรณ์ตั้งร้านเถ้าแก่น้อย เพียงแค่คุณมีเงินลงทุน 2,600 บาท
อ้อ
คุณจะสามารถตั้งร้านอุปกรณ์ชุดชั้นในได้เลย 1 ชุดพร้อมทั้งกางเกงใน
ครับ
120 ตัว ถ้าเป็นชุดเสื้อชั้นในนะคะ ก็จะเป็น 5,100 บาทเสื้อชั้นใน
ค่ะ
120 ตัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีแพ็กเกจอีก 1 เซตค่ะ ก็คือจะเป็นแบบเข้าชุดสไตล์เกาหลี ราคา 6,000 บาท จะได้แบบเข้าชุดสไตล์เกาหลีทั้งหมด 50 ชุดค่ะ
สมมุติว่ายิปมาตั้งร้านเสร็จแล้วแล้วยิปอยู่ตัวแล้วหลังจากนี้ยิปอยากจะเติมของเนี่ยยิปต้องซื้อกี่บาท
ค่ะ ถ้าเป็นกางเกงในเนี่ยราคาต่ำสุด 8 บาท 50 สตางค์ลูกค้าจะซื้อ
เออ
1,500 ตัว แต่ถ้าเกิดว่าทุนยังน้อยอยู่ 300 ตัวขึ้นไปตัวละ 9 บาทค่ะ
อย่างคนที่เขารับของเราไปเนี่ยเขาพอจะบอกบ้างไหมว่าเดือนเดือนหนึ่งเขาขายกันได้ประมาณกี่บาท
ที่สอบถามลูกค้ามานะคะ 3,000 มั่ง 5,000 มั่ง บางคนขายได้ถึง 20,000 บาทค่ะ
วันละเหรอ
โอ้ย
วันละ 20,000 บาท ตีตลาดล่างนะคะ ตามตลาดทั่วไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
ครับ
สุดยอดเลยอะ
ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำ คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเดินหน้าต่อไป ถึงแม้ผิดพลาด แต่พวกเขาก็ไม่ล้มเลิก แอนนา วินทัวร์
ขายลูกชิ้นปิ้ง ขายไส้กรอกปิ้งตามงานประจำปีงานวัดต่างๆ ความฝันก็คืออยากมีบ้าน อยากมีรถ ถ้าทำงานอยู่เท่านี้ก็คงจะไม่มีวันเป็นจริงค่ะ
ช่วงออนไลน์เงินล้าน
ช่วงออนไลน์เงินล้านวันนี้มินจะพาคุณผู้ชมไปพบกับธุรกิจสเปรย์ร้อนกระชับสัดส่วน Fairy Fanatic ค่ะ ของคุณลูกน้ำนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีคนติดตามยอด follower ใน IG ตอนนี้เท่าไหร่ละคะ
ตอนนี้ประมาณ 94,000 กว่าคนค่ะ
แสดงว่าเขาเนี่ยต้องการเคล็ดลับอะไรดีๆ จากคุณลูกน้ำใช่ไหม
ใช่แล้วแหมก็เราเป็นถึงเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางเนาะวันนี้ก็คือตัวสเปรย์ร้อนกระชับสัดส่วนอันนี้เลย เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศด้วย
มีเทคนิคในการขายออนไลน์ยังไงให้ได้จับเงินล้านคะ
ถ้าเรามีการอัปเดตอยู่บ่อยๆเนี่ยแล้วลูกค้าเกิดเข้ามาดูปุ๊บเฮ้ยมีรีวิวน่าสนใจอ่ะให้เขาได้รู้ถึงข้อมูลเราได้ชัดเจนที่สุดและที่สำคัญต้องทำให้คนเขาเนี่ยเห็นผลลัพธ์ให้ได้เราก็เลยต้องคำนึงถึงคุณภาพของตัวสินค้านั้นๆด้วยก็สำหรับคนที่ขายของออนไลน์อยู่นะคะอย่าดูถูกเงินร้อยแล้วคุณจะมีเงินล้านแต่พูดได้เลยว่าความพยายามคือพื้นฐานของคนที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตค่ะ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา KPN Motor Car
ความฝันก็คืออยากมีบ้านอยากมีรถเพราะเราคิดว่าเราจะต้องทำได้ในวันหนึ่งถามว่ายากไหมยากนะคะแต่ว่าถ้าเราจะทำยังไงเราต้องทำได้
จากเด็กสาววัย 15 ปีที่มีความฝันอยากประสบความสำเร็จในชีวิต เธอจึงมุ่งมั่นและต่อสู้กับอุปสรรคจนสามารถจับเงินล้านได้สำเร็จ เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามพร้อมๆกันครับ
ค่ะตอนนี้เชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วนะคะว่าน้องใหม่ซึ่งอายุแค่23ปีเนี่ย
ค่ะ
คือเริ่มต้นการทำธุรกิจหรือว่าเริ่มแบบว่าสร้างอาชีพของตัวเองเนี่ยตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
ตั้งแต่อายุ15ค่ะจบม.3 พอดีก็มารับจ้างเป็นพนักงานพาร์ทไทม์ตามบูธขายของต่างๆเดือนหนึ่งประมาณไม่ถึง 5,000 บาทอะค่ะซึ่งเราคิดว่ามันไม่พอแล้วความฝันก็คืออยากมีบ้านอยากมีรถถ้าทำงานอยู่เท่านี้ก็คงจะไม่มีวันเป็นจริงค่ะ
อ้อ เราเลือกที่จะทำอะไรต่อคะ
เลือกที่จะไปเป็นแม่ค้าค่ะขายลูกชิ้นปิ้งขายไส้กรอกปิ้งตามงานประจำปีงานวัดต่างๆแต่ประสบปัญหาการขาดทุน
คราวนี้
อ้าวเป็นไงครับ
โอ้ทำไมอะคะ
ก็คือถ้าขายไม่หมดเนี่ยในเรื่องของของกินเนี่ยมันจะเสียค่ะ
ค่ะ
อะไรที่บอกสัญญาณเราว่าเราควรจะต้องเลิกแล้วแหละอันเนี้ยมันไปต่อไม่ได้แล้ว
ขาดทุนขายเท่าไหร่ก็ขาดทุนหมดเลยก็ต้องทำใจว่าเราจะต้องถอยหลังก่อน1ก้าวทำงานเป็นพนักงานประจำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วมันทำใจยากไหมในการที่เรามีฝันเราเดินตามฝันเราต้องทิ้งฝันลงกลางทางแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ไงฮะ
ไม่ยากนะคะเพราะเราคิดว่าเราจะต้องทำได้ในวันหนึ่ง เป็นสิ่งที่เราไม่ได้รักค่ะแต่ว่าที่หนูต้องทำเพราะหนูต้องทำงานเก็บเงินเพื่อจะออกไปเป็นแม่ค้าอีกครั้งหนึ่งพอเราเริ่มมีเงินก้อน
อืม
เริ่มคิดว่าเงินก้อนนี้สามารถจะไปลงทุนได้อีก
ค่ะ
เราก็ออกจากงานค่ะไปขายกางเกงในค่ะเดือนแรกก็ยังถูๆไถๆอยู่อะค่ะเดือนที่2ประมาณขายได้เกือบ 100,000 บาทอะค่ะ
<laughs>
ก็เราขายสินค้าราคาถูกคุณภาพโอเคลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาซื้อใหม่
ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของ Wow Underwear คือความสามารถทางการแข่งขันในด้านต้นทุนไงครับ
เออ
ค่ะ
เราไปสามารถหาวัตถุดิบที่ดีและราคาเหมาะสมเนี่ยได้จากที่ไหนบ้างครับ
บอกกับพี่สาวว่าเราไปเมืองจีนกันเถอะค่ะ
ภาษาจีนพูดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเราต้องใช้บริการไกด์
ทำยังไง
เป็นไงครับสำเร็จไหมครับ
ก็ไม่สำเร็จในครั้งแรกอะค่ะ
แล้วไปกี่ที่ถึงถูกแหล่ง
ก็ประมาณ3ครั้งอะค่ะ
ครับ
เราหาข้อมูลมามากขึ้นแล้วก็บอกไกด์ว่าเนี่ยเราจะต้องการซื้อไปขายส่งพอเราได้ราคานั้นมาเราถึงมาขายราคาที่ถูกได้ในเมืองไทย
ค่ะ
ครับ
เราถึงสามารถตีตลาดเมืองไทยได้ค่ะเป้าหมายต่อไปของหนูก็คือว่าประเทศไทยมี4ภาคใช่ไหมคะหนูอยู่ภาคกลางจังหวัดนนทบุรีอีก3ภาคที่เหลือเราอยากจะมีตัวแทนเราอยากจะไปเปิดร้านที่นั่นทั้ง 3ภาคอะค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีคุณผู้ชมของเราหลายๆคนเนี่ยครับหรือคนหลายคนบอกว่าการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยตั้งแต่อายุ20กว่าๆ10กว่าๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากถ้าน้องใหม่จะต้องบอกเขาเหล่านั้นจะบอกเขาว่าไงครับ
ในวันนี้อาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ แต่ว่าใหม่เชื่อนะคะว่าวันข้างหน้าจะต้องเป็นวันของเรา เพียงแค่คุณสู้เท่านั้นเองค่ะ นับตั้งแต่วันที่ใหม่ขายลูกชิ้นและขายไม่ได้ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่ว่าเพียงแค่ว่าเราไม่ท้อถอย เราก็จะชนะมันค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็จะมีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านค่ะ
และนี่คือ 2 ไอเดียเงินล้านที่เราหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ลุกขึ้นมาทำความฝันให้เป็นจริง เพราะความสำเร็จนั้นรอคุณอยู่ เหมือนนักธุรกิจรุ่นใหม่ 2 ท่านนี้ซินีนาฏสัตยพงศ์ชุดเพื่อนเจ้าสาว Adora และภาวิดาอาจยุทธร้านขายส่งชุดชั้นใน Wow Underwear
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ